Salmon Podcast มันสดอร่อย
ร่วมสร้างสรรค์โดย ภาพดี ทวีสุข
นี่คือ Podcast เจาะลึกเรื่องราวของโรคภัย
ที่ใครๆก็อาจไม่เคยรู้กับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใครรู้
สวัสดีครับ พบกับรายการโรคภัยใคร่รู้นะครับ กับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์แล้วก็พี่หมอเล็กนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภา อาจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สวัสดีครับพี่หมอเล็กครับ
สวัสดีครับคุณเอและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับใน EP นี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงนิ่วในระบบปัสสาวะ
นิ่วในทางเดินปัสสาวะเอาง่ายๆทางเดินปัสสาวะประกอบด้วยอะไรไตท่อทางเดินปัสสาวะแล้วก็เชื่อมกับตัวกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ถ่ายลงมาใช่ไหมครับ
ครับ นะ
ตรงเนี้ยนิ่วมันเกิดได้ทุกส่วนแหละนะครับเกิดหลักๆ2 ที่
ครับ เออ ครับ
ที่ไตกับที่กระเพาะปัสสาวะ
ผมว่าก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยให้พี่หมออธิบายเรื่องระบบขับถ่ายเบาของเราดีกว่า
อืม อืม ดีครับ
สมมุติ
อืม
มีของเสีย
ครับ
ที่เป็นของเหลวมานะเข้ามาไต
อืม เออ
แล้วไงต่อฮะ หรือว่ายังไงฮะ
คือหลักการเนี่ย
หลักการยังไง
ต้องพูดก่อนว่าไตเนี่ยเป็นที่ที่เหมือนกับฟอกเลือดนั่นแหละนะครับคือเลือดไหลผ่านมันเป็นเส้นเลือดเยอะแยะไหลผ่านเข้าไปในไตก็จะเอาของเสียออกไปก็ฟอกไอ้สิ่งไม่ดีออกไป
ครับ
นะก็เก็บสิ่งดีเข้าไปนะฉะนั้นสิ่งไม่ดีก็จะขับไปที่ไตแล้วลงไปท่อทางเดินปัสสาวะส่วนสิ่งดีๆเขาจะดูดกลับไปหมดนะฮะฉะนั้นไตมันเป็นแหล่งที่เหมือนกับฟอกเลือดนั่นแหละที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งดีก็จะเอาเข้าร่างกายเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งไม่ดีก็จะออกมาทางปัสสาวะหมด
อืม ครับ อืม อ๋อ เราใช้คำว่าไตก็คือส่วนสิ่งที่ฟอกเลือดก็ได้ใช่ไหม
อืม ใช่ถูกต้องอย่าลืมว่าทุกวันเรากินเราออกแรงทุกอย่างก็เกิดของเสียในเลือดได้เยอะแยะมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นไตนี่แหละเป็นที่ฟอกเลือดนะครับอืม
อืม อืม
ครับ
แล้วไอ้ของเสียเหล่านั้นก็จะถูกขับถ่ายออกมาผ่านทางท่อปัสสาวะ
อืม ใช่ ถูกต้องครับอืม
ฮะหลังจากนั้นก็ออกสู่อวัยวะเพศขับถ่ายทิ้งไป
ใช่ ถูกต้องครับ
อันนี้คือระบบของมัน
อืมครับ
นะฮะ แล้วคราวนี้เรามาพูดถึงนิ่วในไตกันบ้าง
ครับ
พี่หมอเล็กบอกว่าแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆก็คือในตัวไตเลย
อืม
กับในตัวกระเพาะปัสสาวะ
ครับ
อันนี้เนี่ยให้พี่หมออธิบายเพิ่มเติมหน่อยฮะ
ต้องตอนก่อนอื่นบอกก่อนว่านิ่วเนี่ยก็คือเป็นก้อนผลึกนะครับ
อืม
ผลึกของอะไรผลึกหลักๆมี2-3ประเภทแหละนะครับหลักๆเลย
ผมขอใช้คำว่าตะกอนได้ไหม
จริงๆตะกอนก็ไม่ผิดใช่ครับก็ตะกอนรวมกันเป็นก้อนใช่ไหมครับตะกอนของอะไรตะกอนของแคลเซียมแล้วก็อาจจะเยอะเลย
ใช้คำว่าตะกอนได้ไหม ครับ อืม
70-80% จากตะกอนแคลเซียมนอกจากนั้นก็เป็นพวกตะกอนของยูริกแล้วก็อื่นๆซึ่งน้อยมากนะครับ
อืม ครับ
หลักๆก็จะพูดถึงกันที่แคลเซียมเนี่ยแหละนะครับแคลเซียมรวมตัวกันเป็นผลึกเป็นก้อนนะครับเกิดได้ที่ไหนบ้าง 1เกิดที่ไตนะครับตัวไตเองนะครับจะมีช่องว่างอยู่นะครับ
อืม อืม
แล้วไอ้เกิดเป็นก้อนอยู่ข้างในไตแล้วก็อีกอันคือเกิดที่กระเพาะปัสสาวะนะแต่โดยส่วนใหญ่ที่พบมากก็คือก้อนที่นิ่วในไตจะเจอเยอะกว่านะครับ
ครับก็คือระบบคือไต
ใช่
นะส่งมาพักที่ท่อกระเพาะปัสสาวะ
ใช่มันจะเป็นท่อเล็กๆมาที่กระเพาะปัสสาวะ
และกระเพาะปัสสาวะค่อยระบายออก
ไตมีสองข้างนะ ถูกต้องครับ
อืมอืม
แล้วนิ่วอย่างที่บอกเกิดตรงไอ้ส่วนของไตไตมีช่องว่างอยู่นะ
ครับ
จากผลึกเล็กๆค่อยๆโตขึ้นถ้าเล็กมากบางทีก็ขับออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ
ครับ
แต่ถ้าผลึกนั้นโชคร้ายก็ยังอยู่เรื่อยๆแล้วก็ค่อยโตขึ้นโตขึ้นมันก็ออกไปไหนไม่ได้ก็โตขึ้น
อืม
แต่ถามว่า พูดถึงนิ่วในไตก่อนนะฮะตรงเนี้ยมีอาการไหมไอ้ก้อนจากเล็กๆแล้วค่อยโตขึ้นไม่มีอาการนะครับ
อืม
ระหว่างที่จากเล็กๆแล้วโตขึ้นอยู่ในไตเฉยๆอ่ะเพราะไตมันมีช่องว่างอยู่นะครับตรงนั้นก็กลายเป็นก้อนขึ้นมาแต่ว่าจะปวดก็ต่อเมื่อก้อนเนี้ยมันหล่นลงมาที่ท่อทางเดินปัสสาวะ
ครับ อ๋อเหมือนกับมันไปตีบอยู่ตรงนั้น
มันอุดตันแล้วอย่าลืมว่าท่อเนี้ยมันก็มีเส้นประสาทเยอะแยะแล้วก็มันจะพยายามพออะไรอุดตันด้วยกลไกของร่างกายจะพยายามบีบให้มันออกมาให้ได้ตรงนี้แหละจะ
ถูกไหมครับ เพิ่มแรงดัน
ปวดมาก
อืม
จะปวดก็ต่อเมื่อไอ้ก้อนนิ่วเนี่ยมันหล่นลงไปที่ท่อทางเดินปัสสาวะเนี่ยนะครับท่อไตที่เชื่อมกับตรงกระเพาะปัสสาวะนะครับ
ครับ ครับ แล้วถ้าเกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเลยล่ะอันนี้มันจะปวดไหมครับ
ครับ ครับ คือนิ่วในกระเพาะปัสสาวะก็เช่นกันนะครับในระหว่างที่เป็นก็อาจจะไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่บางทีก็อาจจะมีปัสสาวะปนเลือดนิดหน่อยนะครับสาเหตุก็จริงๆมันเกิดจาก ปัสสาวะคั่งในกระเพาะปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะส่วนใหญ่แล้วก็จะถ่ายออกไปมันก็จะฟีบลงใช่ไหมฮะแต่ว่ามีบางภาวะที่ทำให้ปัสสาวะคั่งอย่างเช่นต่อมลูกหมากโตโตมากๆปัสสาวะออกมาลำบากมันก็จะเหลือค้างไว้
ครับ อืม อืม
อย่าลืมว่าการที่จะเป็นตะกอนได้ก็ต้องมีอะไรต้องมีปัสสาวะค้างอยู่ใช่ไหมอันนั่นแหละ
ครับเหมือน คล้ายๆกับว่ามันมีสมมุติเรากินกาแฟแล้วมันเหลืออยู่ก้นแก้ว
อืม
ทิ้งไว้นานมันจะมีคราบ
คราบใช่ติดเพราะมันถ่ายไม่หมดนั่นเองแต่ว่า
เออ
ส่วนใหญ่ที่เจอนะจะเจอนิ่วที่ไตก่อนครับไตมากกว่าครับ
ครับ เอาล่ะพอจะเข้าใจแล้วแต่ว่าอย่างเงี้ยเรามักจะพูดกันว่า
อืม ครับ
คนเป็นนิ่วเนี่ยอั้นฉี่ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
อั้นฉี่เยอะไม่ฉี่ไม่แบบไม่ยอมฉี่ตามเวลาอะไรอย่างเนี้ย
ครับ อืมครับ
อันนี้เนี่ย สาเหตุมันเกิดจากเรื่องนี้อย่างเดียวจริงเปล่าครับเพราะเมื่อกี้พี่หมอบอกว่ามันเกี่ยวกับแคลเซียม
อืม ครับ
ผมพยายามจะเชื่อมโยงว่าแคลเซียมเพราะว่าเราเก็บฉี่ไว้นาน
อืม
โดยที่ไม่ระบายมันออกมันก็เลยเป็นตะกอนอย่างงี้ถูกไหมครับ
คือกั้นปัสสาวะเนี่ยถ้ากั้นบ่อยๆ ก่อนจะเป็นนิ่วอะจะเจออย่างอื่นก่อนคือติดเชื้อ <chuckles>
<chuckles> อ้าวเหรอครับ
คือเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบก่อน <chuckles>
อ๋อ
แต่ว่าสาเหตุหลักของการเกิดนิ่วนะครับก็จริงๆก็มาจาก1ปัสสาวะข้นมาก
อืม
ดื่มน้ำน้อยขาดน้ำอันนี้ก็ทำให้เกิดตะกอนง่ายใช่ไหมนึกภาพ
ไม่มีน้ำไปเจือจาง
ใช่ถูกต้องครับ
มันก็เลยยิ่งข้นยิ่งข้นก็เป็นตะกอนง่าย
ครับใช่ครับแล้วก็รวมถึงการ
อืม
รับแคลเซียมมากมากเกินไปก็มีโอกาสนะครับมากเกินไปอย่างเช่นเรา กินยาเนี่ยเม็ดแคลเซียมเนี่ยมากเขาให้กินแค่เม็ดเดียวเราเล่นกินสัก2-3เม็ดทุกวันทุกวันก็มีโอกาสนะครับมีโอกาส
อา อาแล้วถ้าสมมุติไม่ถ้าเรากินตามที่คุณหมอบอกอย่างเงี้ยจะเป็นไรไหมครับ
ครับ คือถ้าตามขนาดมาตรฐานน่ะ
อืม
เขาพบว่าไม่ได้มีผลทำให้เกิดนิ่วโดยตรงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายต้องการแคลเซียมนะครับฟังแล้วอาจจะงงๆนิดนึงคือ
อื ม
สาเหตุหนึ่งของการเกิดนิ่วคือเรารับแคลเซียมน้อยไปนะครับ
ครับ
งงไหมครับคือ กินน้อยไปก็เกิดนิ่วได้ง่ายนะครับ
เออก็เมื่อกี้พี่หมอบอกว่าเหมือนแคลเซียมเยอะ
อืม
มันก็เลยเป็นตะกอนแต่เมื่อกี้พี่หมอก็บอกอีกว่าเราเป็นนิ่วเพราะเราขาดแคลเซียม
ครับ คือแคลเซียมที่ทานเข้าไปเนี่ยถ้าจากอาหารเนี่ยเราจำเป็นแล้วกินให้ได้ขนาดมาตรฐานด้วยถ้าน้อยกว่านั้นก็มีโอกาสเป็นนิ่วมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการกินแคลเซียมในขนาดปกติป้องกันนิ่วได้นะครับโดยเฉพาะในอาหารทั่วไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยทานไปเลยทั้งนมทั้งปลาตัวเล็กที่กินทั้งตัวพวกเนี้ยมีแคลเซียมสูงใช่ไหมครับ
อา อา อืม ครับ อืม ปลาชิงชังอะไรอย่างเงี้ยนะ
พวกเนี้ยก็
ที่กินพร้อมกระดูกได้นะ
จริงๆมีถามว่าทานพวกนี้บ่อยๆดีไหมดีกับการที่ป้องกันนิ่วระยะยาวด้วยซ้ำนะครับคือเราทานแคลเซียมน้อยไปมีผล เกิดนิ่วง่ายด้วยซ้ำฉะนั้นเราต้องรับแคลเซียมในธรรมชาติให้พอเหมาะ
ครับ
นะครับเพื่อเป็นการป้องกันนิ่ว
แล้วมีถึงขั้นไหมแบบซัดชิงชังซัดนมจนเยอะเกินแล้วเป็นนิ่วอะ
เขาพบว่าถ้าทานจากธรรมชาติคืออย่าลืมว่าคนเรากินมากคงเป็นไปไม่ได้กินมากมหาศาลแต่ว่าโอกาสที่ได้รับแคลเซียมเกินขนาดจริงๆมันมาจากอาหารเสริมนะครับที่เป็นเม็ด
อืม
ถ้ากินขนาดปกติ ไม่เกินวันละ1,000 มิลลิกรัมอะไรพวกเนี้ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเพราะก็เป็นขนาดที่ ปกติไม่ให้เกิน 1,000 นะฮะแต่ถ้ากิน 2,000 3,000 กินที 3-4 เม็ดไปเนี่ย
อืม
ก็มีโอกาสนะครับ
อืมเออ
พอรับมากเกินไปคือทางสายกลางดีที่สุดเอาง่ายๆครับ
บางทีก็ไม่รู้นะผู้เฒ่าผู้แก่เดี๋ยวกระดูกผุกระดูกกร่อน
ครับ
ซัดแคลเซียมไป3เม็ดต่อวัน
ครับ อืม
ก็เป็นผลร้ายได้อีกเยอะเลย
ใช่ครับอืม
อ๋อนะแล้วอาการเมื่อกี้พี่หมอก็เกริ่นแล้วว่ามันจะเจ็บปวดมาก
อืม อืม
มันจะมีอะไรเป็นสัญญาณอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
คือ
จนกว่าจะมาถึงขั้นเจ็บปวดเนี่ย
ส่วนใหญ่จะมาด้วยปวดก่อนนะครับเพราะว่าคงไม่เห็น
ปวดก่อน
ว่าปัสสาวะเป็นเลือดขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดส่องกล้องอาจจะเห็นเม็ดเลือดแดงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าการที่มาที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่มาเพราะปวด
อืมๆๆ
ปวดแบบปวดยังไงนะปวดยิ่งกว่าคลอดลูกอีกนะครับ
นะครับ
ปวดรุนแรงมากเป็นอาการปวดอันดับต้นๆของมนุษย์เหมือนกัน <chuckles> ปวดจากนิ่วเนี่ยนะครับปวดตรงไหนก็ปวดตรง
ครับ อืม
หลังไม่ซีกซ้ายก็ซีกขวาขึ้นอยู่กับเป็นข้างไหนนะครับบางทีก็ปวดร้าวลงขาหนีบอย่างนั้นและปวดเป็นจังหวะๆส่วนใหญ่เป็นลักษณะนั้นครับ
ครับ อืม ครับแล้วเมื่อกี้ขอย้อนกลับไปนิดเดียวขออภัยก็คือเมื่อกี้พี่หมอบอกว่ากินแคลเซียมสูงบ่อยๆแล้ว
อืม ครับ
ไอ้พวก น้ำบาดาล
อืม
ตะกอนอื่นๆอันนี้ผมพยายามจะเทียบเคียงนะเพราะว่าแคลเซียมเนี่ยเมื่อกี้มันก็ชัดแล้วแหละแต่แบบ
ครับ อืม ครับ
น้ำที่อาจจะไม่ได้กรอง
ครับ
หรือน้ำที่มีฝงมีฝุ่นแล้วก็ต้องยอมรับว่าประเทศบ้านเราเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะคนที่ดื่มน้ำบาดาลโดยตรงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เกี่ยวด้วยไหมครับ
ครับ อืม
เพราะผมพยายามมองในเรื่องของความเป็นตะกอนนะ
คือ อืม น้ำเนี่ยถามว่าเนื้อน้ำบาดาลหรือน้ำอ่อนน้ำกระด้างอะไรก็ตามเนี่ยสำคัญตรงไหนปริมาณน้ำนะครับปริมาณน้ำน้อยเมื่อกี้บอกแล้วถ้าเราขาดน้ำก็มีโอกาสเป็นนิ่วใช่ไหมครับ
เออ ครับ
แต่ว่าไอ้องค์ประกอบของน้ำอ่ะเมื่อกี้ถามองค์ประกอบของน้ำเช่นน้ำบาดาล
อืม
มีแคลเซียม
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าแคลเซียมมีขนาดไหน มันไม่ได้มีปริมาณมหาศาลการจะได้รับเมื่อกี้บอกแล้วเอาคร่าวๆนะถ้ากินวันนึง มาไม่เกิน 1,000 ก็ไม่น่ามีปัญหา 1,000 มิลลิกรัมซึ่งในน้ำบาดาลอ่ะโอ้โหแคลเซียมมันไม่เยอะนะครับไม่เยอะเท่ากับไอยาเม็ดที่กินนะครับเพราะฉะนั้นการจะได้รับไอแคลเซียมปริมาณมหาศาลต้องดื่มน้ำโอ้โหไม่รู้กี่สิบลิตรซึ่งเป็นไปไม่ได้
อืม อืม นะก็คือ เขาเรียกว่า ถ้าเข้มข้นจริงๆก็คือมาจากยาจริงๆนั่นแหละ
ใช่ครับ
น้ำพวกนี้ไม่น่าจะมีส่วนที่จะทำให้เกิดนิ่วถูกไหม
มีงานวิจัยด้วยนะครับที่รู้สึกจะทำที่อินเดียนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาดู ความเป็นไปได้ของน้ำกระด้างที่เกิดนิ่วซึ่งเขาพบว่าไม่เกี่ยวกับตัวองค์ประกอบของน้ำเกี่ยวกับปริมาณน้ำที่ดื่มมากกว่าดื่มน้อยเนี่ยแหละจะทำให้เกิดนิ่วแต่ไม่เกี่ยวว่ากินน้ำกระด้างแล้วเป็นนิ่วนะครับ
อืม อ๋อ ครับก็คือหลักๆก็คือมาจากกินน้ำน้อยกับกินแคลเซียมเยอะเกินไป
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเยอะเกินไปในที่นี้ก็คือยาเม็ด
แต่ว่ามีสาเหตุอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นเรา กินพวกอาหารที่มีสารที่เรียกว่าออกซาเลตสูงนะครับ
ครับ
ถ้ากินมากๆมากๆนะครับออกซาเลตถามว่าสำคัญยังไง
อืม
มันเป็นองค์ประกอบของนิ่วไงครับนิ่วแคลเซียมที่ว่าคือแคลเซียมออกซาเลตนะครับแคลเซียมบวกออกซาเลต
ครับ อืม
ถ้าเรากินออกซาเลตมากๆก็มีโอกาสสนับสนุนให้เกิดนิ่วได้ง่ายขึ้น
จะไปจับกับแคลเซียม
ใช่ถูกต้องแล้วออกซาเลตมีในไหนอย่างเช่นพวกผักโขมเป็นต้นนะครับแล้วก็พวก
อืม
โกโก้หรือว่าพวกถั่วก็มีเหมือนกันนะครับแต่ถ้ากินปริมาณปกติไม่ต้องห่วงฮะนี่ผมมันยังกินเป็นกิโลกิโลนะครับ <chuckles> เยอะ
โอ้ ก็คือทั้ง isolate นี่ก็คู่หนึ่งเยอะด้วยแคลเซียมก็ต้องเยอะด้วยประกอบกันถูกไหมครับ
ๆอืม อืม คือตรงเนี้ยเลยเป็นที่มาว่าอาหารที่กินน่ะมันต้องได้สัดส่วนไงถ้าเรากินแคลเซียมจากอาหารอย่างเช่นนมหรือว่ากินแคลเซียมที่ได้จากอาหารอะไรก็ตามแล้วกินพวกสารออกซาเลตเข้าไปด้วยมันก็จับตัวกันในลำไส้แล้วก็ขับถ่ายออกไป
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรากินแบบสมดุลน่ะไม่ต้องห่วงหรอกครับ ตรงนี้ก็จะลดโอกาสการเป็นนิ่วได้นะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นถามว่าเมื่อกี้ย้อนกลับไปยาเม็ดแคลเซียม ก็ถ้ากังวลว่าทานแล้วจะเป็นนิ่วไหมคือถ้าเรากินขนาดปกติตามแพทย์สั่งไม่ต้องห่วงนะครับ
อืม
โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกระดูกผุนี่จำเป็นต้องทานนะครับอย่าไปหยุดกินเพราะว่ากลัวนิ่วนะครับ
อืม กลัวนิ่วใช่ไหมเออ
ถ้ากินตามขนาดที่แพทย์กำหนดไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับ
แต่ว่าเอาให้ดีกว่านั้นเราก็กินพร้อมอาหาร
อืม
สาเหตุเพราะอะไรเพราะในอาหารมีสารออกซาเลตนะครับไม่ว่าจะหลายๆอย่างแหละซึ่งถ้าเรากินแคลเซียมเข้าไปถ้าส่วนเกินมันก็จะจับแล้วก็ขับทิ้งอยู่แล้ว
อืม
งั้นเราก็ลดโอกาส
ไปจับกับอาหารอย่างอื่น
ใช่ลดโอกาสการดูดซึมแคลเซียมเพียวๆถ้าเรากินแคลเซียมยาเม็ดอะในขณะท้องว่าง
อืม
ก็จะดูดซึมเพียวๆไปเลย
อ๋อก็มีโอกาสเสี่ยงมากกว่า
แต่ว่าอย่างเน้นย้ำนะถ้าเกิดกินตามขนาดที่แพทย์สั่งก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
อืม ครับ
อืม
ผมขอมาที่เรื่องการรักษาบ้างถ้าเกิดเราเจอแล้วว่าเราเป็นนิ่ว
ครับ อืม
อาจจะที่ไตหรือกระเพาะปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
การรักษาต้องทำไงบ้างครับต้องผ่าเท่านั้นเลยไหมหรือว่าต้องมีวิธีการอย่างอื่นได้
อืม ปัจจุบันมันมีวิธีที่เรียกว่าการใช้คลื่นเสียงในการทำลายก้อนนิ่วในไต
โอ้
เออซึ่งก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากก็คือมันจะมีอุปกรณ์ใหญ่เหมือนกันก็เป็นแตะกับลำตัวเราอะแล้วก็ปล่อยคลื่นเสียงนะครับก็มันจะเป็นเหมือนกับคลื่นอะทำลายไอ้ก้อนนิ่ว
สลายพลัง
สลายใช่ๆใช้พลังคลื่นเสียงเนี่ยทำลาย
อ้าวเหรอครับ อืม
แต่ว่าโน้ตว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดด้วยนะถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่ได้ตรงนี้เดี๋ยวแพทย์จะดูเองอะว่าเหมาะจะทำไหมซึ่งขนาดพอเหมาะทำได้ก็ใช้วิธีนี้แหละ
อืม
ย่อยเหมือนกับกระตุ้นให้มันแตกอะ <chuckles>
อืมๆ
แตกปุ๊บก็จะขับทิ้งออกมา
อ้าวแล้วถ้าใหญ่เกินอะ
ใหญ่เกินก็ต้องใช้วิธีอื่นแล้วซึ่งวิธีอื่นที่ว่าก็มีตั้งแต่การสอดเครื่องมือแต่ต้องทำขณะที่เราดมยาสลบอะนะครับ
ครับ
ทางท่อทางเดินปัสสาวะขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่อยจับเอาลงมา <chuckles> สวนทางนั้นแหละ <chuckles>
อืม สวนว่างั้นเอง สวนท่อปัสสาวะ
ใช่ ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงต้นตอของไอ้อย่างเช่น
อืมๆ อาจจะต้องแบบติด
ถ้าอยู่คีบอะจากตรงท่อตรงไตอะคีบลงมา <chuckles>
โอ้โฮ
แต่ไม่ต้องห่วงก็ดมยาสลบแล้วก็ไม่รู้สึกหรอกตอนทำ
อืมอาจจะตื่นมาแล้วระบมนิดหน่อย
<chuckles> ครับ
อา
เออ
แล้วหรือว่าแล้วมันมีวิธีแบบผ่าเลยไหมหรือว่าอันนั้นมันไม่คุ้มเสี่ยง
อืม ถ้าใหญ่มากๆจนเป็นก้อนไม่สามารถจะคีบลงมาได้อาจจะต้องผ่าเพื่อออกมาตามวิธีปกติ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเนาะ
ส่วนใหญ่ก็คือถ้าใหญ่ขนาดนั้นมันโอ้โฮมันนานมากแล้วคือยากอะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีที่กล่าวมาเนี่ยแหละนะครับ
ครับแล้วเอาในอดีตบ้างในอดีตอันนี้เราพอจะเข้าใจแล้วโอ้โฮมีปล่อยคลื่นเสียงสลายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้มันไฮเทคมากนะ
ครับ อืม อืม
และในอดีตเขาทำไงครับ
โอ้ไม่อยากจะพูดถึงเลยเพราะว่ามัน <chuckles> คือถ้าดูภาพจะนึกว่ามันแบบโอ้โฮทรมานมากเหมือนกับทรมานเลยนะ
ครับเดี๋ยวให้ทีมงานเราขึ้นภาพประกอบไปด้วยนะอุปกรณ์
คือ <chuckles> บรรยายให้ฟังแล้วกันก็คือเขาจะให้คนไข้นี่พูดถึงเมื่อเป็นหลักเป็นร้อยเป็นพันปีที่แล้วนะครับ
ครับ
อย่าลืมว่าตอนนั้นไม่มียาสลบไม่มียาชา
อืม
ก็ต้นตออยู่ที่ไหนก็เจ็บตรงบริเวณตรงท้องน้อยทางเดินปัสสาวะเขาก็เลยจะใช้มีดกรีด <chuckles> แล้วก็เอามันออกมา <chuckles>
โอ้โฮ
เอาตรงๆผ่าอย่างนั้นแหละนะครับ
คือผ่าเหรอครับ อื้อฮือ
ก็จะมีเป็นมีดเล็กๆด้ามเล็กๆก็ตามแต่ว่าหลักๆคือจับคนไข้ขึงพืดอะแล้วก็ใช้มีดกรีดแล้วดึงออกมาแบบสดๆอะ <chuckles> เพราะฉะนั้นต้องอาศัยคนจับเยอะแยะไปหมดโอ้ทรมานนะครับ
อื้อฮือ ครับ
แต่ถามว่าดีไหมก็มันไม่มีวิธีอื่นหรอกถ้ายังไงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันใช้วิธีนี้แต่ผลเสียเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
นะครับก็นอกจากเจ็บแน่ๆแล้วยังมีโอกาสติดเชื้อเสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตอะเพราะติดเชื้อนั่นแหละนะครับ
บางทีอาจ เนี่ยเดี๋ยวหายนิ่วแต่ตายเพราะผ่าตัดเนี่ยนะ
ใช่ครับเจ็บไม่พอแล้วยังติดเชื้ออีก
อืมๆ เอ๊ะแล้วผมเห็นไอ้อุปกรณ์ไอ้ที่เป็นเหมือนกับคล้ายๆกรรไกร
อืม
อันนั้นคืออะไรครับ
ตัวคีบออกมานั่นแหละนะครับก็คือหลักๆก็คือจะจับขึงพืชแล้วก็กรีดแล้วก็เอา
ตัวคีบ อืม
อะไรหนีบออกมานั่นแหละเอาง่ายๆนะครับแต่ก็เจ็บนะครับเจ็บแน่นอน <chuckles>
โอ้โฮ ครับ โอ้โฮวิธีการเนาะ
อืม
เอ๊ะแล้วผมเคยเห็นเขาแชร์กันนะว่า อะไรนะ กินน้ำที่มันแบบเป็นน้ำมะนาวน้ำส้มกินแล้วสลายนิ่ว
อืมๆๆครับ
มันคือถ้ามองตามหลักการมันก็ดู make sense นะ
อืม
เพราะว่า เป็นกรดใช่ไหมกรดก็ไปย่อย
อ๋อ <chuckles>
ใช่ไหมดูไปย่อยพวกที่จับเป็นก้อนได้ทำให้มันสลายได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม คือที่พูดถึงถูกบางส่วนแล้วกันนะครับ
อา
ไอ้ที่ถูกก็คือเขาพบว่าน้ำมะนาวหรือกลุ่มพวกส้มมะนาวพวกเนี้ยจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าสารซิเตรตนะครับไอ้สารซิเตรตที่ว่า
ครับ
จะช่วย ป้องกันไม่ให้นิ่วมันก่อตัวนะครับ
อืมๆ
ก็คือไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราทานเป็นประจำเนี่ยเขาพบว่ามีงานวิจัยด้วยนะครับพบว่าช่วยเหมือนกับชะลอการเกิดนิ่วนะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยมีผลแต่ว่าไม่ได้เป็นผลทำให้แบบนิ่วมันสลายนะคือไม่มียาอะไรสลายนิ่วได้นะตัวนี้แค่ชะลอไม่ให้มันก่อตัวเป็นนิ่วแค่นั้นเองเออ
อ๋อ ครับ ไม่ใช่ว่าคำโฆษณาว่ากินแล้วสลายนิ่วได้อันนี้ไม่จริง
เออไม่ใช่สลายแค่ป้องกันไม่ให้มันก่อนิ่วขึ้นมานะครับชะลอนั่นเองแหละ
อืม ครับ
มีส่วนครับ
อ๋อก็มีส่วนช่วยคุณได้
ใช่ครับก็กินสักวันละแก้วประมาณนั้นแหละนะครับ
ครับคนไทยเป็นนิ่วเยอะไหมครับพี่หมอ
คือ
เพราะผม
อืม
คนใกล้เคียงผมคนใกล้ตัวผมนะ
ครับ
มีเยอะมากที่กินน้ำน้อย
ครับ
คนไทยกินน้ำน้อยนะโดยเฉพาะถ้าเกิดคนทำงานในออฟฟิศอะ
อืม อืม
หนาวๆเย็นๆนะไม่ค่อยกินน้ำกัน
ใช่ก็โซนที่พบนิ่วมากๆก็โซนเขตร้อนเนี่ยแหละก็แน่นอนเราเสียน้ำเยอะจากเหงื่อใช่ไหมครับ
ครับ
ยิ่งดื่มน้อยก็ไปกันใหญ่เลยนะครับก็ปัสสาวะข้นก็ทำให้เกิดนิ่วง่ายนั่นแหละนะครับ
อืม อืม
น่าจะเจอเยอะมากอย่างที่อเมริกาก็เจอ1ใน10เลยแหละนะครับตรงนี้แต่เมืองไทยน่าจะเจอเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำตัวเลขที่แท้จริง
ๆครับ
ตรงนี้บอกไม่ได้ไม่ชัดแต่น่าจะเยอะมากครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าผมพูดว่าวิธีการป้องกันนิ่วที่ดีที่สุดก็คือกินน้ำเยอะๆอย่างงี้ผมพูดถูกไหม
อืมถูกต้องครับดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ ก็ออกกำลังกายปกติทานผักผลไม้เยอะๆนะครับแล้วก็ อันหนึ่งที่พบว่ามีโอกาสก็คือการกินเค็มมากก็ไม่ดีนะครับกินเค็มมากมีโอกาสกระตุ้นให้เกิดนิ่วเหมือนกันนะครับงั้นก็
ยังไงครับระบบกลไกมันจะเป็นออกไปลักษณะไหน
เออมันเกี่ยวข้องกับ ถ้ากินเค็มมากมันทำให้แคลเซียมขับมาเยอะนั่นแหละนะครับที่ไตใช่ทำให้เกิดโอกาสเกิดนิ่วได้ง่ายขึ้นจากการกินเค็มเยอะเพราะฉะนั้นกินเค็มเยอะมันเกิดความดันด้วยอะมันก็ไม่ดีหลายอย่างอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อขับแคลเซียมเยอะ อืม อืมๆ
ลดเค็มนะครับดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับกินผักผลไม้เยอะๆนะครับแค่นี้แหละก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับ
ครับ พี่หมอมีอะไรฝากทิ้งท้ายไหมครับเรื่องของนิ่ว
ก็หลักๆตรงนี้เนี่ยจริงๆการเป็นนิ่วได้อะมันจะมีอาการปวดนำมาก่อนแหละนะครับแต่ว่าการตรวจสุขภาพก็มีส่วนทำให้เราเจอนิ่วก่อนได้เหมือนกันนะเพราะว่าการตรวจสุขภาพยังมีเจาะเลือดตรวจปัสสาวะบางทีตรวจเบื้องต้นทั้งที่เราไม่มีอาการก็อาจจะเจอได้นะครับแต่ก็อย่างว่าถ้าเกิดเจอนิ่วในระยะแรกๆก็อาจจะยังไม่ทำอะไรนะครับตรงนี้บอกก่อนคือถ้าก้อนนิ่วเล็กๆบางทีมันก็หลุดไปได้เองได้เหมือนกันนะครับงั้นแพทย์ก็จะพิจารณาว่าตรงเนี้ยถึงเวลาต้องรักษาหรือยังหรือว่ามีผลอันตรายคนไข้ไหม บางทีถ้าพบว่ามันเล็กมากก็อาจจะรอได้เผื่อมันจะหลุดมาได้เองนะครับ
อืม ครับ นะก็อันนี้ฝากไว้นะครับ
ครับ
นะว่าผมว่ากินน้ำเยอะๆเนี่ยดีแล้ว
ครับ
นะคนเขาก็พูดถึงกันเยอะนะน้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิห้องอะไรอย่างเนี้ยมันก็ช่วยชำระล้างอะไรไปได้หลายอย่างนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
เอาละฮะวันนี้ก็เวลาหมดแล้วนะครับคุณผู้ฟังอยากจะฝากคำถามแนะนำติชมรายการส่งกันมาได้ครับในเพจของ
ครับ
Salmon Podcast หรือว่าจะมาทางที่เพจของภาพดีทวีสุขก็ได้นะครับวันนี้ผมกับพี่หมอเล็กลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรคภัยใครรู้
โรคภัยใคร่รู้